ทางนี้กูตรงตรงมาจนสุดแล้วไม่ไม่เห็นท้ายแล้วน่าจะออกไปทางนั้นแหละ
พี่พี่
เออว่าไงนะว่าไงนะขออีกทีขออีกที
ข้างหน้าปะ
เจอคันน้ำเงินเอ้ยกูเจอ
ไอ้ไอ้แลนดูมแลนดูมจะหลอดด่วนเลยแลนดูมแลนดูมร้านหน้าร้านแดงหน้าร้านแดงด่วนเลย
ไม่ไม่กูเจอกูเจอแคปวัด
ใคร
เจอด้วย
เออไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
ไม่ไม่เอาพี่ฟิล์มออกไปก่อนเอาพี่ฟิล์มมาแบบไปกันให้ได้ตัวไล่อยู่
ถูกป่ะเนี่ยถูกแก๊งวะ
รถมาเฮไซไม่มีรถวัดรถตัดสัญญาณ
ที่เต้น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 
แล้วพี่ฟิล์มเลยปล่อยกูเลย
หน้าแลนดูมนะ
แล้วบอกได้ตี
ชนมันชนน้องสุสานบ้าน เจ เค นะบ้าน เจ เค
ไม่มีคนรับเพื่อน
เออเนี่ยเนี่ยใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วแป๊บนึงใจเย็น
เออตอนนี้คือสถานการณ์เป็นไงวะ
โดนยับ
โอเค
พี่จะให้ทำไงจะไล่เคสก่อน
ร้านกิจร้านกิจตอนนี้อยู่ร้านกิจ
ทีละตัวนะ
ซ้ายบนเคนซ้ายบน
ไม่เอาเอารวมดีกว่ารวมดีกว่าพี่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 ขอแบบว่ารวมแล้วก็
ตรงไปตรงไปน้อง
เต็มอีกรอบนึงได้ปะขอลองเต็มอีกรอบนึงเอาเน้นรวมได้ปะ
พี่ดิพี่
เอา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 ที่เดิมก็ได้ที่เดิมก็ได้ที่เมื่อกี้อ่ะที่เมื่อกี้ท่าเรือล่างอ่ะไปท่าเรือล่างไปท่าเรือล่างเมื่อกี้เลย
ตามไปน้อง
นี่ตอนนี้กูทำที่อะไรไม่ได้กูขับรถเข้าหาตำรวจได้หรอไม่ได้
เคนเคนวนไปข้างหลังดิถอยไปข้างหลังดิบ้านซ้ายมืออ่ะเอ็งขึ้นเนินแล้วดูบ้านซ้ายมือบ้านซ้ายมือเนี่ยเออดูดิดูดิดูดิ
ไฟหน้าไอ้ไฟหน้า
สัตว์เอ้ยไปไหนแล้ววะเออนี่ไง
ผมต้องขอโทษเธอจริงๆแต่วันนี้เป็นจดหมายสุดท้ายของสุดท้ายแล้วจริงๆคำพูดที่แย่ในจดหมายที่แล้วเธอช่วยลืมมันได้ไหมผมก็รู้เธอไม่อินผมเคยสัญญาก่อนนั้นเนี้ยว่าจากเนี้ยผมจะเริ่มเป็นคนดีแต่ว่าเธอคงไม่ชินเพลงผมคงทำเธอไม่ฟินถ้าผมไม่อยู่ผมดูแลตัวของเธอเองให้ดีเขียนลงกระดาษสิบหน้าแต่เธอคงขีดค่าคำว่าอยากขอโอกาสอีกครั้งเรียนมันยังมีอีกด้านแต่เธอเลือกปิดหน้าเธอบอกว่าเธอไม่อยากผิดหวังโอเคเธอจะได้รับสิ่งนั้นเรื่องทั้งหมดให้มันเป็นความผิดฉันถ้าตอนนั้นดูแลเธอได้ดีวันนี้คงไม่มีจดหมายให้อ่าน I know ว่าตอนนั้นผมแย่เพราะว่าแค่ดูแลผมยังทำไม่ได้โทรมาแซวฟ้ามึงเหมือนโง่แค่ผู้หญิงคนเดียวมึงยังดูแลไม่ไหวเธอคงจะไม่อยากทนใช่ไหมเรื่องเลวร้ายที่เก็บไว้ในใจเธอเลยไล่ให้ว่าไปไกลๆเธอบอกว่าไม่ต้องการคำขอโทษใดๆผมขอโทษที่แค่ไปอ่านละวาดไม่มีมันเลยยะเลยแต่ไปงอนหน้าบ้านใช้เสียงเพลงมาเต้นกินลองกินเอาชื่อคุณมาหากินแล้วจนคุณด่าหน้าด้านชีวิตคุณก็ต้องได้ไปข้างหน้าและทีเนี้ยผมคงไม่ได้ยืนข้างๆแม้ผมเองจะคิดถึงมากๆแต่ผมต้องโอเคถึงแม้ว่ายืนลำพังเคยบอกไปแล้วไม่มีสักวันเลยที่ลืมถึงเวลาแต่ผมไม่อยากคืนรักที่ยืมฉบับที่แล้วแม่งเปื้อนน้ำตาไปนิดนึงขอโทษที่คิดถึงช่วยฟังกลอนจากปากผมที่ยื้อหน่อยปากจะสร้างแพ้แต่ว่าปากสร้างกรบันทึกลงในน้ำหมึกวันที่จาหน้าซองส่งไปให้ถึงคนที่ผ่านหน้ามองว่าอย่าเพิ่งไล่กันผมแค่อยากนั่งรอให้เธอเดินลงมามองที่พร้อมไว้ตาชนตาผมแค่อยากขอโทษกับสิ่งที่เธอทนมาแล้วสัญ ญาว่าจะเลิกลงมาคาราก่อนเธอจะอาละวาดผมอยากจะร้องทำทำทุกอย่างแต่ว่าเธอก็ไม่ชอบผมตั้งใจทำตามแต่บอกมันยังไม่พอคิดเป็นชอบแบบสุดท้ายเธอก็ยังคงไม่มองผมรับรู้ทุกๆอย่างจะเปลี่ยนจากคนรักและเป็นคนไม่รู้จักเลยต้องนั่งมองย้อนใจอยู่ทุกวันเพราะมันยังคิดถึงเธอและก็อยากจะจุ๊บปาก yeah
อยู่บนถนนที่ไม่มีใครหันมองเริ่มมาจากศูนย์ฉันไม่เคยยอมแพ้ ให้เจ็บสักกี่แพ้ฉันก็คงยังไม่ตายเริ่มมาจากศูนย์ยังไม่ถึงร้อยอีกคนก็เคยแพ้แต่มันยังน้อยจะให้ฉันร้องไปอีกกี่ครั้งแต่มันจะไม่วนอยู่แบบซ้ำๆชูด้วยการขึ้นฟ้า to the sky คนที่อยู่ข้างหลังคงจะเข้าใจ คนที่เหยียบซ้ำมึงยังไม่เท่าไร ฮ่าฮ่าฮ่าเวลาที่กูเหนื่อยกูหันกลับไปมองที่บ้านในใจกูแหลกสลายแต่ยังไม่จบเพราะเพื่อนข้างๆเอาจริงๆแล้วที่มันไม่แฟร์เป็นเรื่องอดีตในสังคมไอสัตว์มึงอย่ามาจี้ปมไอสัตว์นี่แหละสันดานคนตอนนี้มันได้เวลาที่กูต้องออกมาพูดทุกคำที่พวกกูพูดเอาจริงๆแล้วกูไม่ได้ออกมาอ้างสองปีที่แล้วกูอาจจะพลาดจะผิดจะล้มไปบ้างและกูจะต้องพิสูจน์ตัวเองในสิ่งที่พวกกูสร้างในใจสูงกว่าท้องฟ้าใดๆมันไม่ใช่แค่ภายในที่นี่เลยสร้างต่อ กูจำได้ทุกแพ้ในใจ ที่ผ่านวันนี้ฉันเริ่มใหม่แต่วันสุดท้ายฉันจะไม่รอต่อไปในเส้นทางใหม่ Yeah, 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 yeah หกล้มคือคานเจ็บช้ำเท่าไรไม่พอสักทีแต่พร้อมจะเอาใหม่รักอะไรที่ข้างในใจปัญหาเธอทำทุกที แต่ไม่เป็นไรฉันพร้อมเริ่มใหม่และฉันจะทำให้ดีและมันไม่ได้สายเกินไปที่ในวันนี้มันไม่ได้ง่ายเกินไงในการตัดสินใจมันจะถูกหรือผิดมันไม่พอหรือไงให้เข้ามาบอกฉันสิมันว่าแสงในใจสูงกว่าท้องฟ้าใดๆมันไม่ใช่แค่ภายในที่นี่เลยสร้างต่อ กูจำได้ทุกแพ้ในใจ ที่ผ่านวันนี้ฉันเริ่มใหม่แต่วันสุดท้ายฉันจะไม่รอต่อไปในเส้นทางใหม่ เรียกมันว่าแสงในใจ กูจำได้ทุกแพ้ในใจ ที่ผ่านวันนี้ฉันเริ่มใหม่แต่วันสุดท้ายฉันจะไม่รอ Yeah สูงมาท้องฟ้าใดๆมันไม่ใช่แค่ภายในที่นี่เลยสันตอน Yeah yeah. Ooh.